พี่ทะเลาะกับเขาแล้วน้องพีแพ้
น้องพีแพ้เหรอ
น้องพีไม่แพ้หรอกน้องพีชนะ
แล้วน้องพีไปทะเลาะอะไรกับใครลูก
น้องพีไปทะเลาะกับน้องนง
ทะเลาะยังไงทำไมถึงทะเลาะกันลูกแย่งของเล่นเหรอ
ใช่น้องพีจะตีน้องโนแล้ว น้องโนจะตีน้องพี
แล้วเขาตีน้องพีโดนไหม
น้องพีอยากเป็นทีเล็กจังเลยว่าน้องพี จะเป็นทีเล็กแล้วน้องพีจะออกมาสู้กับน้องนงแล้ว
อ๋อแล้วทำไมเราตีณนนท์แล้วลูกณนนท์เขาตัวเล็กกว่าเราอีกนะ
ตีกันไงอ่ะทำไม
ฮะแล้วพี่ธีอยู่ไหน
พิธีเหรอพิธีนั่งอยู่ที่พิธี
อ๋อนั่งอยู่ที่พิธี
อ๋อเขานั่งด้วยกัน
แต่ว่า <laughs> ใช่มันนั่งโต๊ะใกล้กัน
<laughs> คนนี้เขานั่ง โต๊ะด้วยกัน
คือเขานั่งวงกลมเดียวกันแต่นั่งถัดกันไปประมาณ3-4โต๊ะ
แล้วแย่งอะไรกันลูกหนูแย่งอะไรกัน
น้องพีไม่ได้น้องพีแค่มีไทเกอร์
อ๋อไทเกอร์
แล้วมีสระว่ายน้ำแล้วมีจระเข้แล้วมีเป็ดเขาว่ายน้ำอยู่ด้วยแล้ว มีคุณครูเขาว่ายน้ำด้วย
น้องพีตีกันตอนว่ายน้ำเหรอลูก
น้องพี ตกลงน้องพีตีกันใครชนะ
น้องพีชนะ
ชนะยังไงอ่ะ หนูโดนอะไรมั่งหนูโดนณนนท์ทำอะไรหนูมั่ง
เฮ้ย น้องเรียนน้องพีชนะ
ณนนท์ทำอะไรหนูมั่ง
แล้วน้องเขาตีหนูยังไงตีโดนตรงไหนบ้างลูก
น้องโดนน้องพีด้วยน้องโดนด้วย
อ๋อใช้มือตีเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ได้ใช้ขาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ใช้มือตีอย่างนี้ป่ะ
อ๋อแล้วน้นนท์เขาก็เจ็บสิ
อ๋อ
น้องเขาร้องไห้
หนูร้องไห้ด้วย แล้วน้องพีล่ะ
น้องพีไม่ร้องไห้น้องพีโตแล้ว
อ๋อ